จ้า ได้จ้า
เฮ้ยนี่คุณการุณ
อะไร
เหยียบอะไรเข้ามาปะเนี่ย
เหยียบอะไร นี่ อย่ามากล่าวหากันนะ
เหม็นมากเลยอะ
ไม่ได้เหยียบอะไรนี่กองทัพสกังบุกหรือเปล่า
เหม็นมากนี่คุณช่วยกันหาหน่อยสิว่ามันมีกลิ่นอะไรอยู่ในสตูเราอะ
เฮ้ย ตากล้องปะเนี่ย
อืมเหม็นมากเลยอะ
อืม เจอละ
อือหือ
ของเขา
นี่ไม่อาบน้ำมากี่วันน่ะ
สองวัน
บอกแล้วนะว่าให้อาบทุกวันน่ะ
อืมเหม็นจริงด้วยอ่ะ
โหคุณไม่ไหวอะ
โคตรเหม็นเลยอ่ะ เฮ้ยคุณมดจริงๆแล้วเนี่ยผมอาบน้ำนี่ผมแช่อ่างทุกวันเลยนะ
อ่างที่ไหนอ่างที่ไหน
แถวบ้าน
นั่นไงนี่คุณแบบหยุดโม้ได้ละวันนี้มีอะไรมาช่วยดับกลิ่นในห้องนี้ก่อนมาคือดิฉันปวดหัวแล้วตอนเนี้ย
อย่าว่าแต่คุณเลยนี่ขมขึ้นมาถึงคอหอยเลยเนี่ย
อือหือแล้วทำยังไงเนี่ยฮะ
เอางี้วันนี้เนี่ยก่อนเข้ามาผมคุยกับทางทีมงานแล้วเขาบอกเขามีสกู๊ปดีๆนะที่เกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นตัวเนี่ยมาฝาก
อือหือรีบเลยรีบจัดมาเลยคือตอนนี้ดิฉันต้องกั้นหายใจจนปวดหัวละ
ขอขอขอยาดมได้ไหมแต่เดี๋ยวช่วงที่เราไปดูนี่ดมยาดมไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ดมไม่ดมเดี๋ยวมันดมกลิ่นคุณเข้าไปด้วยไงนี่ต้องกั้นหายใจอย่าให้พูดเยอะ
อ้าวอ้าวอ้าวโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นนะฮะใจเย็น
อย่าอย่า
นะฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสกู๊ปวันนี้ที่นำมาฝากกันเนี่ยเป็นเรื่องของกลิ่นตัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ เคยสงสัยไหมล่ะครับว่าการรับรู้กลิ่นนั้นเป็นไปได้อย่างไรครับแล้วทำไมคนเราจึงแยกแยะได้ว่านี่คือกลิ่นหอมนั่นคือกลิ่นเหม็นโน่นคือกลิ่นคาวกลิ่นเท้าหรือกลิ่นใต้วงแขน ความจริงแล้วในโพรงจมูกของคนเรานะครับมีกลุ่มเซลล์ประสาทนับล้านล้านเซลล์ทีเดียวครับในเซลล์เหล่านี้จะมีเส้นใยเล็กๆรับกลิ่นจำนวนหนึ่งซึ่งมีน้ำเมือกหล่อเลี้ยงให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอครับเมื่อเราหายใจเข้าเอาสารกลิ่นเข้าไปสารกลิ่นนั้นๆจะไปละลายน้ำเมือกแล้วก็ไปติดที่ปลายจมูกครับจากนั้นส่งผ่านไปยังสมองส่วนหน้าทำให้เรารู้ว่านั่นคือกลิ่นหอมของดอกไม้หรือกลิ่นเท้าของใครบางคนนั่นเองครับ และนั่นครับก็เป็นสกู๊ปดีๆครับที่เรานำมาฝากกันครับเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นนะครับคราวนี้วันนี้ครับคุณลัคนาครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกลิ่นต่างๆครับต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับกับวิทยากรคนพิเศษของเราในวันนี้ครับเภสัชกรหญิงวิจิตราตรงศิริครับสวัสดีครับคุณเชอรี่ครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเชอรี่ครับพูดถึงเรื่องของกลิ่นเอ๊ะเสียงดังทำไม
ไม่รู้
จริงๆแล้วสาเหตุของการเกิดกลิ่นรบกวนเนี่ยครับในร่างกายของเราตั้งแต่ ศีรษะจรดเท้า
ศีรษะจรดปลายเท้าเลย
หรือเท้าไล่ขึ้นมาจนถึงศีรษะเนี่ยนะฮะ
มันเกิดกลิ่นได้หลายจุดเนาะ
ใช่
สาเหตุหลักๆเนี่ยแต่ละจุดมันแตกต่างกันไหมคะหรือว่าเหมือนกันและสาเหตุนั้นคืออะไรเออ
ครับ
เอ่อสาเหตุเหมือนกันทุกจุด เพียงแต่ว่าบางจุดเนี่ยมันจะรุนแรงมากกว่านะคะ
ครับ อืม
อืม
มาพูดถึงสาเหตุก่อนนะคะคือมนุษย์ทุกคนมีต่อมกลิ่น
ครับ
แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
และในวัยเด็กเนี่ยสังเกตไหมคะ เด็กจะดูหอมๆอ่ะมีกลิ่นหอมๆนะคะ
อืม ครับ
เป็นเพราะว่าฮอร์โมนยังไม่ทำงานมากมายอะไร
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ก็พอเมื่อฮอร์โมนยังเป็นอยู่ในเกณฑ์ปกติเป็นวัยเด็กเนี่ย การขับเหงื่อขับไขมันก็อยู่ใน
ครับ
ค่ะ
เกณฑ์ปกติ ทีนี้พอเข้าสู่วัยรุ่น
อืม
ครับ
ค่ะ
จะเริ่มมีกลิ่นนะคะ
อ
วัยเด็กืไม่มี
อืม
ม
กลิ่น วัยรุ่นเริ่มมีกลิ่น
ค่ะ
ครับ
กลิ่นที่ว่านี่ก็เกิดจากต่อมเหงื่อต่อมไขมันทำงาน
ครับ
อืม
ผลิตเหงื่อผลิตไขมันออกมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเกิดการเปื่อยยุ่ยนะคะแล้วเชื้อโรคค่ะเชื้อโรคก็จะมาทำงาน
เปื่อยยุ่ยอืม
อันนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ปกติ
เหรอคะ
ครับ
แล้วพอเปื่อยยุ่ยสักพักหนึ่งมันก็เริ่มหลุดลอกออกไปเป็นหนัง เป็นหนังที่แบบว่า เอ่อ หมด หมดอายุของมันขี้ใครใช่ค่ะ
ขี้ไคลอย่างนี้ไหมคะอา
อันนี้ถือว่าปกติ
ครับ
แต่ว่าการที่คนเรามีกลิ่นก็เพราะว่าเหงื่อกับไขมันผลิตมากเกินไป แล้วก็
อืม
อืม
ไม่รักษาความสะอาดนะคะ
อ
ครับ
กลิ่นที่รุนืแรงก็คือบริเวณที่ร่างกายผลิตต่อมเหงื่อต่อมไขมันเยอะๆเช่นที่
ม อืม
ครับ
รักแร้นะคะ อันนี้ถือว่าเยอะนะคะ
อืม ครับ
ที่ขาหนีบข้อพับนะคะ
ครับ
รวมถึงบริเวณอวัยวะเพศด้วย
อืม อืม
และที่สำคัญ
อืม
ถ้าเป็นจุดที่มีการระบายอากาศได้น้อยนะคะก็จะเกิดกลิ่นได้มากแค่นั้น
ครับ
ต้องเดินอย่างเงี้ย
เองค่ะ
ไม่ผมสงสัยอะไรรู้ไหมครับ ผมสงสัยว่ารักแร้เนี่ยคนเรียกว่ากลิ่นเต่า
อืม
แต่ถ้าใต้ใต้ข้อพับตอนนี้เขาเรียกกลิ่นอะไรครับ
กลิ่นตัวน่ะคุณจะสงสัยอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ คือผมเห็นเขาเรียกแบบ เอ๊ะ
แทนที่จะสงสัยเรื่องสาเหตุคุณสงสัยเรื่องที่แบบไม่ต้องรู้ก็ได้เอาว่าเป็นมันเหม็นละกัน
อ่ะโอเค คือคือเป็นกลิ่นกลิ่นตัว
ไม่พึงประสงค์งี
อืมกลิ่นไม่พึงประสงค์เอ๊ะคุณเชอรี่ครับ
้
จริง ๆ แล้วเนี่ยกลิ่นส่วนไหนของร่างกายที่ต้องบอกว่าเป็นกลิ่นท็อปฮิต
มักจะเกิดกลิ่น
ก็
มักจะเกิดกลิ่นบริเวณ
บริเวณนั้น
ค่ะ
นั้นมากที่สุด
อืม
ก็คือที่อับชื้นนะคะเช่นที่รักแร้
ครับ
แล้วก็อวัยวะเพศ
อืม
รวมถึงซอกนิ้วเท้าด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่า
หืม
เออ
อันนี้มักเกิดในคุณผู้ชาย เพราะว่าใส่รองเท้า
อ๋
อืม
ใส่รองเท้ามีการอับ ใส่ถุงเท้า
อ
แล้วบางทีรองเท้า
อ๋อ
ถ้าเป็นรองเท้าหนังเนี่ยค่อนข้างไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นพวกกลุ่มรองเท้าผ้าใบ
ครับ
เออ
อืม
หรือรองเท้าที่แบบเขาเป็นพวกไวนิลอะค่ะพวกนี้จะมีการ
ครับ
อืม
ระบายอากาศน้อยมาก
หรือว่าเป็นคุณผู้ชายที่ทำงานแบบเขาเรียกว่ามีการเคลื่อนไหวเยอะๆ
ครับ ครับ
ค่ะอ่ามีเหงื่อออกเยอะๆนะคะ
มีเหงื่อออกที่เท้าเยอะๆอืม
อันนี้ก็จะเกิดกลิ่นได้เยอะเพราะว่าเหงื่อเยอะค่ะ
ค่ะ
ครับ คือผมสังเกตว่าอย่างเช่นกลิ่นรักแร้เนี่ย
ค่ะ
กลิ่นที่บริเวณรักแร้เนี่ย
อืม
คือมันไม่ได้กลิ่นแค่เราคนเดียวนะ
มันจะได้กลิ่นคนอื่นใช่ไหม
มันมี ใช่มันมีการเผื่อแผ่ไปถึงคนใกล้เคียงด้วย
จริงๆเวลาเวลาคนที่มีกลิ่นตัวอย่างเงี้ยค่ะพี่เชอรี่เขาจะสามารถระบุได้ไหมคะว่ากลิ่นที่เราได้กลิ่นเขาเนี่ย
มันมาจากส่วนไหน
มาจากส่วนไหน เพราะว่าบางบางคนเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่าเขาไม่ทราบนะ
อืม
คือเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเขาเนี่ยมีกลิ่น
ครับ
ส่วนใหญ่มักจะเป็นกลิ่นเฉพาะที่ส่วนใหญ่นะคะ
อ
ครับ
ส่วนใหญ่เพราะว่าอย่างอย่างบริเวณรักแร้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างค่อนข้างพอรับได้
ืม จริงๆมันก็รับไม่ได้เลยแหละแต่ว่า
ไม่ได้นะไม่ได้นะ ผมรับไม่ค่อยได้นะครับ
แต่ว่าแต่ว่าหมายความว่าเป็นกลิ่นที่ที่เราพอจะรักษาให้มันหายได้อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อ
อย่างสมมุติกลิ่นรักแร้เนี่ย พอได้กลิ่นปั๊บรู้เลยนี่คือรักแร้
ค่ะ
ดิฉันแยกไม่ออกนะ
แล้วแล้ว <laughs> แล้วมันก็จะมีผลิตภัณฑ์โรลออนอะไรพวก
อ๋
ครับ
นี้ค่ะ deodorant ซึ่งสามารถไปลดการทำงานของต่อมเหงื่อแถวนั้นได้
อ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เยอะด้วยแล้วก็จะมีน้ำหอมแต่อย่างที่ซอกเท้าเนี่ยคุณหมอหลายท่านก็บอกว่าก็ใช้โรลออนอันเดียวกันนี่แหละ
อืม เหรอคะ
อืม
ใช้ที่ซอกเท้าได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใช้กัน
คือเช็ด
มัน
อาบน้ำล้างเท้าให้เรียบร้อย ยกเท้าขึ้นมา โรลออนถู
ไม่แต่เขามีผลิตภัณฑ์สำหรับการฉีดฉีดทั้งที่เท้า
อ่าใช่ค่ะ
ก็แบบนั้นแบบนั้นก็ช่วยเหมือน
ฉีดทั้งที่รองเท้
อันนั้นจะ work กว่า
กันใช่ไหมครับ?
าอา
ค่ะแต่ผลิตภัณฑ์สำหรับฉีดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำหอม
ครับ
น้ำหอมเนี่ยแค่แบบให้กลิ่นที่แตกต่าง
อ๋อ
ครับ
แต่ไอ้กลิ่นตัวยังอยู่นะคะเมื่อ
อืม
ครับ
กลิ่นน้ำหอมจางไปกลิ่นตัวก็ยังอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลดการทำงานของต่อมเหงื่อจะดีกว่าค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะพี่เชอรี่คะคนที่มีกลิ่นอย่างที่พี่เชอรี่บอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะฮอร์โมนฮอร์โมนอย่างเงี้ยนะคะคือเขามาเป็นช่วงๆไหมคะหรือ
อืม
ใช่ค่ะมาเป็นช่วงๆด้วย
ว่า
อืม
อืม
เช่นช่วงเครียดกลิ่นตัวก็จะแรงช่วงคุณผู้
ครับ
อืม
หญิงก่อนมีประจำเดือนค่ะกลิ่นตัวก็จะแรงด้วย
อืม
อืม
เออมันเป็นเรื่องฮอร์โมนเนาะ
ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชายเนี่ยมักจะมีกลิ่นตัวที่ที่แรงเกือบตลอดเดือนเพราะคุณผู้ชายมักจะมีวิถีชีวิตเช่นเหงื่อออกเยอะรักษาความสะอาดน้อยอะไร
ครับ อืม ครับ
อืม
ประมาณนี้ค่ะเสื้อผ้าก็เหมือนกัน
ครับ อืม
อืม
เสื้อผ้าที่แบบว่ามันระบายเหงื่อได้น้อยก็จะทำให้กลิ่นตัวของคนนั้นแรงขึ้น
ครับ
บ้านเราเป็นเมืองร้อนเนาะต้องเลือกเสื้อผ้า
ครับ
ค่ะ
ที่ที่เหมือนกับมีการระบายอากาศเพราะไม่งั้นมันก็จะยิ่ง
ถูกต้องค่ะ
ยิ่งอับเออเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะกลิ่นบริเวณอวัยวะเพศบางครั้งเกิดจากการคัดหลั่งของสารข้างในซึ่งตรงนี้ควรจะพบคุณหมอ
ครับ ครับ อืม
เรียกได้ว่าเป็นโรคไหมคะพี่เชอรี่
ด้วย เป็นโรคชนิดหนึ่งค่ะเป็นกลุ่มของโรคนะคะซึ่งมีหลายโรคเลยค่ะ
อืม
ครับ
พบคุณหมอดีที่สุดนะคะ
คือมันเป็นฮอร์โมน อย่างงี้ด้วยไหมครับ?
อืม
อืมอาจจะมีมะเร็งปากมดลูก
อ้าวตายแล้ว
อืม
อาจจะมีพยาธิ
กลายเป็นเรื่อง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ากลัวนะคะถ้ากลิ่น
ใหญ่ไปเลยเนาะ
ครับ
แรงๆแต่
เออ
ถ้ากลิ่นน้อยๆคือแบบว่าไม่ไม่มีใครได้กลิ่นอาจจะได้กลิ่นเฉพาะเวลาเราเข้าห้องน้ำอันนี้ถือว่าปกติค่ะมันจะต้องมีกลิ่นบ้างนิดนึงเป็น
ครับ อืม
คือ
ครับ
กลิ่นเฉพาะตัวด้วย
กลิ่นกลิ่นเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณไหนของร่างกายก็ตามเนี่ยเจ้าตัวจะได้กลิ่นเองอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะ
อืม
พี่เชอรี่
ได้กลิ่นเป็นกลิ่นเฉพาะตัวที่เราจะคุ้นเคยแต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่ากลิ่นมันผิดปกติไป
อืม
ครับ
ตรงนี้แหละค่ะเราต้องอย่าหลอกตัวเอง
ครับ
อืม
บางทีมันได้กลิ่นจน จนชินไง
ใช
อ่ะ
จนรุ จน่รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีกลิ่น
ชิน ค่ะถ้าชินนะถือว่าปกติแต่เมื่อไหร่รู้สึกว่ามันเหม็นผิดปกติ
ครับ
มีกลิ่นผิดปกตินั่นแหละอย่าอย่าบอกว่าเราชิน
อืม
ครับ
แม้แต่ตัวเราเองยังรู้สึกว่ามันผิดปกติ
ครับ
อืม
ค่ะ
อย่างคุณผู้หญิงเนี่ยครับ
แต่
มีกลิ่นที่อวัยวะเพศ คุณผู้ชายก็มีเหมือนกัน
มีด้วยค่ะเพียงแต่อาจจะน้อยกว่าเพราะว่าสารคัดหลั่งในคุณผู้ชาย
ครับ
อ
น้อยกว่านะคะน้อยกว่าค่ะ
ืม
คราวนี้เราทราบว่า รัก บริเวณใต้วงแขนเนี่ยเราดูแลกลิ่นได้ เท้านี่ดูแลกลิ่นได้ แตะจุดซ่อนเร้นตรงนั้นเนี่ยครับ การดูแลกลิ่นมันจะต้องมีความ ความเฉพาะหรือพิเศษแตก
พิเศษยังไงเออ
ค่ะ
ต่างจากคนอื่นไหม็ครับ
ก คุณการุณคุณมดเคยได้ยินใช่ไหมคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์สบู่เหลวเฉพาะที่
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยเป็นสบู่เหลวที่มีการปรับค่ากรดด่างให้เท่ากับ
ครับ
อืม
บริเวณผิวพรรณมนุษย์ทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
ทำให้การเจริญของแบคทีเรียที่ดีเนี่ยเจริญปกติ
ครับ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้แบคทีเรียที่มันเป็นตัวก่อกลิ่นเนี่ยมัน
อืม ไม่ดีเออค่ะ
อืม
มันมันเจริญมากผิดปกติ
อ
ถือว่าดี
อืม
ืม
นะคะ
ครับ
ชำระล้างภายนอกอย่าสวน
ครับ
อืม
ล้าง เพราะถ้าสวนล้างเมื่อไหร่ก็เกิดเสียสมดุลของอวัยวะภายในเหมือน
อ๋อ อวัยวะเพศเออ
อื
กันค่ะ
ค่ะ
ม ครับคราวนี้กลิ่นรบกวนต่างๆที่มา
อืม
มาจากร่างกายเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะมีจุดที่มีกลิ่นต่างๆเหล่านี้มากกว่ากันนะครับ
ส่วนใหญ่ผู้ชายค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ชาย
อืม
เพราะว่าผู้ชายจะมีขนเยอะกว่า
ครับ
เอ่อทุกเส้นขนจะมีต่อมเหงื่อต่อมไขมันค่ะ
อ
ครับ
นั้นโอืกาสเกิดกลิ่นก็จะมากกว่าคุณผู้หญิงค่ะ
ม
คราวนี้
พฤติกรรมด้วยเนาะพฤติกรรมคุณผู้ชาย
ครับคราวนี้ต้องถามต่อว่าพอถ้าเป็นเพศชายที่มีกลิ่นที่มากกว่าเนี่ยนะครับ อายุตั้งแต่เท่าไหร่ถึงจะเริ่มมีกลิ่นตัว
ส่วนใหญ่เข้าสู่วัยรุ่นง่ายๆเลยค่ะ
อืม
เพราะฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นให้มีการขับเหงื่อขับไขมันมาก
ครับ
ค่ะ
ขึ้น
ครับ ผมเคยได้ยินว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แนะนำลูกๆถ้าเป็นคนที่ยุคโบราณนิดนึงเก่าๆนิดนึงบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้ามีกลิ่นรักแร้ให้ใช้สารส้ม
อ่า
อืม
<laughs> ถือว่าดีนะคะ แต่มีข้อจำกัดว่าสารส้มต้องใช้ตอนผิวหนังเปียกๆ
อ๋
ครับ
เพราะเราต้องการให้ตัวสารส้มมันละลายเข้าไปเคลือบผิวหนัง
อ ละลายเข้าไปอืม
อืม
พอเคลือบปุ๊บมันจะไปปกคลุมต่อมเหงื่อต่อมไขมันทำให้การผลิตน้อยลง
ครับ
เป็นการคลุมเอาไว้แต่
อื
ครับ
ม
พอล้างออกก็ทุกอย่างก็เปิดออกมาเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
อ๋อ แต่คราวนี้สารส้มเองเนี่ย ก่อนใช้ต้องฝนให้มันไม่คมด้วย
ก็ก็ด้วยค่ะเพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวนี้มันมีขาย มันมีขายแบบเป็น packaging แบบใช้ง่ายเหมือนโรลออนยี่ห้ออื่นๆเลยแต่ข้างในเป็นสารส้ม
อ๋อ ก็ก็ถือว่าดีนะคะถือว่าดี
อืม ทำมนมาเลยคุณเอ๋ย
คือเนียนเรียบมา
จริงๆส่วนประกอบ
เออเนียนเลยเนียนกว่าหน้า
เลย
ส่วน
เราอีก
<laughs> ส่วนประกอบที่มาจากสารส้มดิฉันว่าดีนะคะ
คุณ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นแค่พวกเอ่อฉีดเป็นน้ำหอมอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ครับ
ไม่ได้ช่วยอะไรแค่กลบกลิ่น
อืม
อืม
เท่านั้นเอง
พี่เชอรี่คะแล้วอย่างนี้สมมติว่าวัยรุ่นเริ่มมีกลิ่นตัวพอพ้นช่วงวัยรุ่นไปแล้วเนี่ยกลิ่นตัวที่เคยมีจะหายเองไหมคะ
มักจะลดลงค่ะเพราะว่า
อืม
อืม
ต่อมไขมันก็ทำงานลดลงกลิ่นเหงื่อก็กลิ่นกลิ่นต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ก็ลด
อืม
ครับ
ลงค่ะ แต่มันจะมีอีกกลิ่นหนึ่งนะคะเป็นกลิ่นที่เกิดจากการกระตุ้นของฮอร์โมนเพศ
ครับ ครับ
อืม
ในช่วงที่เรามีเอ่อมีมีอารมณ์มีความสุขอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
จะเป็นกลิ่นที่เอ่อสัตว์เนี่ยอันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะ
อืม
ครับ
สัตว์จะได้กลิ่นเร็วกว่ามนุษย์มนุษย์เนี่ย
อืม
อืม
ประสาทสัมผัสที่จมูกเนี่ยจะได้กลิ่นพวกนี้น้อยแต่สัตว์จะได้กลิ่น
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคนรักสัตว์ทำไม
ใช
ครับ
สัตว์วิ่งมาหานะ
่ใช
อืม
่
คะ อันนี้เป็นกลิ่นที่แสดงออกมาเวลามีอารมณ์รักมีความสุขนะคะ
ครับ
ที่บ้านที่บ้านดิฉันเลี้ยงสุนัข
ครับ
เอออ่านหนังสือคู่มือเลี้ยงสุนัขเขาบอกเลยค่ะว่าคนที่รักสุนัขสุนัขจะได้กลิ่นอย่างที่พี่เชอรี่
อืม
ใช่ค่ะ
ว่าจะวิ่งมาหาคนไหนเกลียดหรือคนไหนกลัวเขาจะได้กลิ่นหมดเลยนะ
ได้กลิ่นค่ะ ใช่ถูก
อืม
สังเกตสิคนไหนยิ่งกลัวเขายิ่งเห่า
ต้องกลิ่นมันจะแตกต่าง
ครับ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เออเออน่าจะเป็นอันนี้
ซึ่งจริงๆกลิ่นพวกเนี้ยเอ่อทางนักวิทยาศาสตร์ก็ยังบอกอีกว่าถ้าคนเรารักกัน
ครับ
ค่ะ
จะได้กลิ่นซึ่งกันและกันค่ะ เป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องแปลกนะคะ
หนูยังไม่เคยได้กลิ่นใครเลยค่ะ
ครับ คุณเชอรี่ครับผมพอพูดถึงเรื่องของกลิ่นเนี่ยครับไปนึกถึงนึกถึงกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นฟีโรโมน
อ่านี่แหละค่ะนี่แหละค่ะที่พูดถึงกลิ่นแห่งความรักกลิ่นแห่งความสุขก็คือฟีโรโมนนี่แหละ
อืม อืม อันนี้คือกลิ่นที่เราพึงประสงค์
อ๋อ
ใช่ค่ะกลิ่นพึงประสงค์ค่ะเป็นกลิ่นที่แบบว่าถามว่าหอมไหมมนุษย์เราไม่สามารถบอกได้ว่าหอมแต่เรา
นะเออ อืม
อืม
รู้ว่าถ้าเราแบบรักคนคนเนี้ย
อืม
มันจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะหันกลับมาอีก
อ
ฮะ
อยากอยู่ใกล้อะ
ื
ครับ
ไรประมาณนี้ค่ะเป็นความ
ม
อ๋อ
รู้สึกที่ว่าเรามีความสุข
แบบนี้นี่เองเป็นเป็นเพราะฮอร์โมนนะ
ครับ เป็นเพราะฮอร์โมน
ไม่ใช่เพราะจิตสิเนหาเออเพราะฮอร์โมนล้วน
<laughs> อ่ะอย่างนี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดเรื่องของกลิ่นกันต่อนะครับว่าเอ๊ะกลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยเขาดูแลกันยังไงหรืออยากให้มีกลิ่นที่พึงประสงค์เนี่ยครับต้องทำอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักโฆษณากันครู่เดียวครับ
ๆค่ะ ค่ะ